สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านสวนของป้ากับลุงเบิ่ง โอ้โห โอ้ย คือเลี้ยงไก่เนี่ยบัดนี้ ไก่เลี้ยงกินไข่วะ หรือว่าเลี้ยงกินโต <laughs> โอ้ แต่ไก่เขาหลายทุกคน อุ๊ย ตอนนั้นเฮามาอยู่บ้านสวนแล้วเขายังบ่ค่อยมีอิหยัง แต่เดี๋ยวนี้เบิ่ง อิหยังก็มีนี่ ตกไก่เขาก็มีหลายคักเลย ตกเป็ดตกไก่โตอิหยังก็มี แล้วก็ปลูกมะพร้าวปลูกอิหยังโคตรหลายเบิ่ง อืม อยากกินหน่อไม้อยู่แถวนี้ก็มีแต่ป่าหน่อไม้ อันนี้คือเป็นบ้านสวนของป้าลุงอยู่นครหลวง อยู่อันนี้อยู่หลักสามสิบหก มื้อนี้เอามาบ้านสวนเบิ่ง หญ้าปลาหน่อ
เออ อย่าให้เด็กน้อยมาเดียว
อันนี้เป็นหน่ออิหยังเกาะ
หน่อไหล
หน่อไหลวะ
อันอย่าให้เด็กน้อยมาเดี๋ยวนี้เด้ ไก่บากหลายๆ ว่าสิ
โอ้โห
ตายว่าสิ
แถวนี้มันป่าหน่อไหลแม่นบ่ หรือว่าแถวใด
เออ ไปหาอยู่ไส เออ ป่าหน่อไหล
อ๋อ
ไม่ค่อยน้ำมันนี่ อุ้ย หน่อไหล
โอ้โห ทุกคน เบิ่ง อันนี้คือจะเป็นหน่อไม้เด้อ หน่อไม้ไหล มื้อนี้มาแกงหน่อไม้กิน
แม่เฒ่าเฮ็ดหยัง แม่เฒ่าหาท่าจ่อยวะ
อืม
อืม พวกหน่อต้มทัดจ่อย
อันนี้คือแนวกิน มื้อนี้เฮ็ดแนวกินกินทุกคน เบิ่ง แซ่บบ่แซ่บมาเบิ่งกัน เฮ็ดเองกินเองก็แซ่บแล้ว <laughs> กับบรรยากาศดีๆ เห็นหน่อไม้แบบนี้แล้วคิดฮอดบ้านอยู่ แต่ว่าอยู่พุ้นมันบ่แม่นหน่อแนวนี้
หน่ออะไร
อันนั้นมันเป็นหน่อใหญ่ เออ หน่อเหี่ย หน่อ หน่อ แม่นหน่อใหญ่ อันนี้มันหน่อ โอเค เดี๋ยวไปเอาเครื่องกัน แป๊บ อืม เอาเครื่องกองไว้นี่ทุกคนนะ เดี๋ยวสิไปเอาเครื่องลงก่อนครับ อันเอาเครื่องมาโคตรหลายเลย อันนี้มีเฮือนำ เอ้ย เอามาสิลองเฮือเล่น ลุงเอาไป อันมื้อนี้เอาตังเครื่อง ซื้อเครื่องมาบ้านสวน <laughs> อยู่นครหลวงโดนๆ แล้วเขาก็มาเทื่อหนึ่งแบบนี้ แล้วก็มาเสาร์อาทิตย์มื้อวันหยุดก็คือมาพักผ่อน อยากกินข้าวก็เอา อยากกินหยังก็เอาอยู่ในสวน เพราะว่าเขาเลี้ยงแต่เป็ดนำทุกคน โอ้ย มีทั้งตะเป็ด มีทั้งตะไก่ มันเจ้าเลี้ยงอยู่ในสวน มันก็ค่อนข้างสบายอยู่ ไปดังไฟต้มหน่อไป อยู่ในท้องฟ้าก็มีแต่นกโคตรหลายทุกคน แต่นกลงแถวนั้นนะ มันบ่ฮู้ว่ามันลงไปกินอีหยัง แต่นกคือหลายคักเลย อืม แบบนี้แหละบรรยากาศดีๆ หนองโคตรมีหลายหนอง จักหน่อยไปขว้างแหเบิ่งทุกคนว่ามันสิได้แต่ปลาไปกินบ่ นี่ อันนี้คือแนวกินเอามาสวน
หลายโพด
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้เจได้ขอจบสำหรับแล้ว เดี๋ยวเอาเครื่องไปสวนก่อน ไปหาที่พักก่อน บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย